สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเว่น on จ้า แม่ออนเองจ้า แม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงง่ายๆ ไว้สำหรับวันลอยกระทงนะจ๊ะ กระทงใบขนุนและดอกกุหลาบใบเตยจ้า พร้อมกันหรือยังจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้า ในส่วนนี้เราก็จะมาทำส่วนของกุหลาบใบเตยกันนะจ๊ะ จ้า ในขั้นตอนนี้เมื่อเราเลือกใบเตยมาได้แล้วนะจ๊ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้นะจ๊ะ เว้นไว้ประมาณ สามหรือห้าเซนนะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้ลงมาจ้ะ พับด้านนี้เข้าไปนะจ๊ะ พับด้านนี้ลงข้างหลังนะจ๊ะ พับม้วนไปข้างหลัง แล้วก็ม้วนนะจ๊ะ แล้วก็บิดส่วนนี้กลับไปด้านหลังนะจ๊ะ แล้วก็ม้วนจ้า ตอนนี้ใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็พับไปด้านหลังจ้า เสร็จแล้วที่เหลือนิดหน่อยตรงนี้นะพันตรงก้านคอเลยจ้ะ คอดอกกุหลาบนะจ๊ะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บจ้า เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบนี้นะจ๊ะ จ้า นี่ก็คือกลีบกระทงนะจ๊ะ ที่เราจะต้องทำกันในวันนี้นะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันนะคะ นี่ก็คือส่วนของใบขนุนนะจ๊ะ ที่เราเลือกล้างเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราตัดก้านตรงนี้ออกแล้วนะ เราก็เลือกใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนนี้นะจ๊ะ พับลงมา แล้วก็ใช้แม็กเย็บจ้า ส่วนใบที่สอง เราก็ จะพับลงมาแบบนี้นะคะ เราก็ทาบดูก่อนนะว่าเราจะชอบ ส่วนเนี้ยจะเท่ากับ ใบก่อนหรือเปล่าจ้า เมื่อเท่ากันแล้วนะ เราก็จะ ใช้แม็กเย็บจ้า เย็บส่วนของข้างในก่อนนะคะ เสร็จแล้วพับลงมาจ้า แล้วก็เย็บอีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ แต่ในส่วนนี้เราจะมาดูส่วนของฐานกระทงที่เราจะใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ฐานกระทงที่เราใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ประมาณสิบห้าเซนจ้า ความสูงของฐานเราใช้ห้าเซนนะจ๊ะ จ้า เมื่อเราได้กลีบกระทงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราจะมาติดกลีบกระทงส่วนแรกกันก่อนนะจ๊ะ เราจะติดเข้าไปด้านในตรงนี้นะจ๊ะ จ้านี้ก็เป็นกลีบกระทงที่อีกหนึ่งส่วนนะจ๊ะที่เราจะต้องทำนะจ๊ะ จ้านี้เป็นส่วนใบตองที่เราจะต้องใช้นะจ๊ะ ความกว้างของใบตองนะจ๊ะ เราจะใช้ความกว้างของใบตองอยู่ที่ห้าเซนนะจ๊ะ ความยาว สิบเจ็ดเซนจ้า เมื่อเราได้ใบตองมาแล้วนะจ๊ะ เราก็ พับลงไปแบบเป็นครึ่งแบบนี้นะจ๊ะ กางออก แล้วก็พับเฉียงลงมาค่ะ พับด้านนี้เข้ามานะคะ ด้านนี้ก็พับเฉียง แล้วก็พับเข้าไปค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนที่สองก็เหมือนกันค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ พับเฉียง พับเข้ามา พับด้านนี้ พับด้านนี้ค่ะ เมื่อเราได้ทั้งสองส่วนแล้วนะจ๊ะ จะเอาส่วนสีอ่อนทาบลงไป บนใบสีเข้มนะคะ จ้า ตอนนี้กลีบกระทงส่วนแรกของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดส่วนที่สองจ้า เราจะติดเข้าไประหว่างสองช่องนี้นะจ๊ะ จ้า ตอนนี้ส่วน อ่า รอบชั้นที่สองเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ในส่วนนี้เราจะใช้ใบเตยนะคะ คาดเข้าไปตรงนี้นะคะ จ้า ตอนนี้เราก็ติดส่วนตรงขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ในส่วนของดอกกุหลาบใบเตยนะคะ เมื่อเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ดอกกุหลาบใบเตย เราก็จะตัดส่วนก้านให้เหลือนิดนึงนะจ๊ะ ส่วนนี้เป็นถางมะพร้าวนะจ๊ะ ก้านมะพร้าวที่เราตัดเป็นปลายแหลมๆไว้แล้วนะจ๊ะ เราจะจิ้มเข้าไปในส่วนของ ตรงถา เอ่อ ตรงที่เราตัดออกนะให้เหลือนิดนึงอะจ๊ะ ตรงก้านของดอกกุหลาบ ก็เหลือปลายไว้เสียบตรงฐานกระทงนิดหน่อยนะจ๊ะ จ้า ในส่วนนี้เราก็จะมาติดส่วนของดอกกุหลาบใบเตยกันนะจ๊ะ จ้าตอนนี้ส่วนของดอกกุหลาบใบเตยของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กระทงใบขนุนและดอกกุหลาบใบเตยนะจ๊ะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะทุกคนไม่ยุ่งยากค่ะทำง่ายๆจ้า แม่ออนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่เข้ามาติดตามแล้วนะจ๊ะยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยจ้า คลิปนี้แม่ออนก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำกระทงแล้วก็วันลอยกระทงด้วยนะจ๊ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ